เฮ้ยน้องน้องน้องเออ
โอ้ พูดไทยได้ด้วย คนที่ไหนจ้ะเนี่ย
คนแอฟริกา
มาอยู่เมืองไทย นานไหม
สอง
สองปี
สองวัน
สองวันพูดไทยได้แล้วเหรอ
คนมีความรู้
มีรถไหม
มีดิ
จักรยาน
มี
งู
งูมี
เรือหรือเดิน
บินมั้ง บ้านกูเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างมีมีอย่างเดียวที่ไม่มี
อะไรฮะ
คนอย่างมึงอ่ะบ้านกูไม่มี
ไปไหนเนี่ย
ไปลงชำลาว
ชากังลาว
โรงชำ เรา
โอ้โห จ้า ถึงแล้วจ้า
อ้าว ทำไมมึงไม่บอกกูว่าอยู่แค่นี้แค่เดินสองก้าวก็ถึงแล้ว
แล้วถ้ากูบอกมึงกูจะได้ตังค์เหรอ
ก็นี่ไงที่กูบอกอะว่าบ้านกูมีทุกอย่างแต่มีมีเรื่องเดียวที่ไม่มี คนอย่างมึงบ้านกูไม่มี ผมเก็บเงิน เอาไป แล้วออกจากแค่แค่สองตีนกูนะเดี๋ยวก็เดินเตะ ไป